การได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระอยูลายภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นรัประทานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบาร,รมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้าท่าจีนแม่น้ําสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหวและมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องหลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม่นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยูไลภัยสัจทยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์ควนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน การที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นเพราะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นติดริมแม่น้ำท่าจีนซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วงก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท,ท่านด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยุลไยภััตุรุพุทธเจ้าพระอวโลกิเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุขครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้ง หากหวังเสวยสุขณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสําพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงขอเชิญร่วมพิธีถวายมหาสังฆทานอุทิศแก่บรรพบุรุษปีละหนึ่งครั้งณถ้ำพระโพธิสัตว์บําเพ็ญสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์085 177 9169 085 3036788ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะก็สามารถไปไหว้พระขอพอรพระโพธิสัตว์กวนอิมปางสเสวยสุขและองค์พระยูไลภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าได้นะคะที่วัดธรรมปัญญารามและยังมีการทําบุญสุดพิเศษด้วยนะคะก็คือให้ถวายมหาสังฆทานซึ่งปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะที่ถ้ำพระโพธิสัตว์บ,บําเพ็ญนะคะนี่เป็นวัดจีนใช่ค่ะ,ะ,คะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงก็คืออยู่ตรงอำเภอสามพรานนครปฐมวิว่งเส้นถนนพระเกษมไปเลยอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ไปตอนนี้เดี๋ยวก็ถึงเลย ค่ะ,ะ,คะแล้วก็เป็นวัดจีนซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีองค์พระยุไลใช่ค่ะครับเจ้าแม่กวนอิมใช่นี่นะฮรแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะเขามีจัดพิธีถวายมหาสังฆทานซึ่งพิธีนี้เนี่ยก็จะเน้นเลยว่าไปทําบุญกันเพื่อถวายอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะนะฮะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีครั้งเดียวทปัญญาลามจับครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมได้เบอร์ที่ขึ้นให้มอสักครู่นี้นะครับ